ครับ ตามสถิติแล้วนั่นเป็นทางออกที่แย่
ผมว่าเขามีคนขอเงินเข้ามาเลย
ให้เราเล่าตอนจบให้พวกเจ้าฟังกันแล้วกัน
ที่สุด
เขาถูกส่งให้ไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาหิวมากอยากจะกินอาหารที่หมูกิน แต่ไม่มีใครให้อะไรเขากินเลย ในที่สุดเขาก็สำนึกตัวได้และพูดว่า
ลูกจ้างของพ่อเรามีอาหารกินอย่างเหลือเฟือแต่ตอนนี้เราจะอดตายอยู่แล้ว เราจะกลับไปหาพ่อ และพูดกับพ่อว่าพ่อครับลูกได้ทำบาปต่อพระเจ้าและต่อตัวพ่อ ลูกไม่สมควรที่จะเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป ให้ลูกเป็นลูกจ้างคนหนึ่งของพ่อเถอะนะครับ
ขณะที่เขายังอยู่แต่ไกล พ่อของเขาก็มองเห็นและเวทนาสงสาร วิ่งออกไปหาลูกชาย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สวมกอดและจูบเขา
เร็วเข้าไปเอาเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาใส่ให้เขา เอาแหวนมาสวมนิ้วเขาและเอารองเท้ามาใส่ให้เขาด้วย แล้วไป